และวันนี้เราอยู่กับ Fortuner 2.4G นะครับผมเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ วันนี้อัพเวอร์ชันจาก 2.4G นะครับผมเป็นตัว Fortuner GR Sport สวัสดีครับผมร้าน LK Auto สาขาพระราม5นะครับผมวันนี้เราอยู่กับ Fortuner 2.4G นะครับผมเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ วันนี้อัพเวอร์ชันจาก 2.4G นะครับผมเป็นตัว Fortuner GR Sport นะครับแบบเต็มระบบเลยทีเดียวนะฮะตัวนี้เปลี่ยนแปลงนะฮะชุดโปรโมชั่นของเราทั้งหมด 11 รายการนะฮะและก็จะมีอะไหล่เพิ่มเติมเข้ามานะฮะไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโลโก้แก้วและก็ตัวกล้องด้านหน้านะครับผมเสริมให้ดูสปอร์ตดูเหมือนตัว GR Sport แท้ๆเลยทีเดียวนะครับผม ตัวนี้เป็นรถ Fortuner ปี 2023 นะฮะ ใหม่ป้ายแดงนะฮะ เพิ่งรับรถมาวันนี้วันแรกนะครับผม ไว้ใจเชื่อใจ LK Auto นะฮะ ให้เรารับใช้ลูกค้านะฮะ บริการจับเปลี่ยนหน้าแปลงโฉมนะครับ จากตัวเดิมนะฮะ เป็น Fortuner รุ่นเริ่มต้นนะฮะ เป็นตัว 2.4G ตัว Leader นะครับผม ตัวนี้อัพเวอร์ชันเป็นตัว GR Sport ท็อปสุดเลยนะฮะ ได้ความหล่อเหลาเหมือนตัว GR Sport แท้ๆที่มาในโรงงานเลยทีเดียวนะครับ ด้านหน้านะฮะ จากโปรโมชั่นของเรา 11 รายการนะครับ ลูกค้าเปลี่ยนเพิ่มขึ้นมาจะเป็นตัวไฟหน้านะครับ เป็นอะไหล่ part อะไหล่ใหม่อะไหล่แท้นะครับผมเป็นของตัว GR Sport นะฮะที่มีไฟตัว Daytime Running Light เป็นก้างปลาแบบนี้ หล่อๆ สวยงามแบบนี้นะฮะให้ความพรีเมียมนะฮะเหมือนตัว GR Sport เลยทีเดียวนะครับผม และก็เป็นตัวกันชนเดิมนะฮะผมถัดลงมาจะเป็นเบ้าตัดหมอกนะฮะที่เป็นของตัว GR Sport นะฮะที่เป็นสีดำขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ จาก Leader แล้วก็มีเส้นตรงกลางตรงนี้นะฮะให้ความสปอร์ตเป็นสีขาวมุกเดียวกันกับตัวรถนะฮะในส่วนของไฟตัดหมอกใช้ของเดิมนะฮะเป็นLED นะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยวด้านล่างก็ใช้ไฟเดิมนะฮะตัวที่เปลี่ยนไปก็จะเป็นตัวช่องลมด้านล่างนะครับผมตัวนี้จะเป็นของตัว GR Sport ด้านตรงกลางจะเป็นสีดำในส่วนของด้านขอบเนี่ยนะฮะจะเป็นสีขาวมุกเดียวกันกับตัวรถนะฮะตัวนี้เป็นสีขาวมุกใหม่นะครับเป็นสีขาวมุก 2 PS นั่นเองนะครับผมและก็ในส่วนของโลโก้แก้วด้านหน้านะฮะตัวนี้เดิมเดิมจะเป็นโลโก้สไตล์ โตโยต้ารุ่น standard นะฮะแต่ตัวนี้เปลี่ยนใหม่เพิ่มเติมนะฮะจากโปรโมชั่นเลยเป็นของตัว GR Sport นะฮะจะได้เป็นโลโก้แก้วแบบนี้นะครับผมแล้วก็ลูกค้าได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งจากโปรโมชั่นก็จะเป็นตัวกล้องด้านหน้านะฮะเป็นกล้องพัดอะไหล่แท้แบบนี้ด้วยนะครับด้านข้างนะผมลูกค้าก็ได้เพิ่มเติมเก็บรายละเอียดนะฮะเป็นตัวคิ้วล้อที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะฮะตัวคิ้วล้อของเรานะฮะให้สีพิเศษเลยนะฮะได้เป็นคิ้วล้อที่เป็นสีเดียวกันของตัว GR Sport ที่มาจากป้ายแดงเลยทีเดียวนะฮะจะมีเม็ดไข่ปลาเล็กๆแบบนี้ด้วยนะฮะสังเกต ใกล้ๆจะมองเห็นนะครับเหมือนตัว GR ที่มาจากป้ายแดงเลยทีเดียว แล้วก็ตัวมือเปิดนะครับ ด้านข้างจะเป็นมือเปิดทั้ง 4 ประตูนะฮะพร้อมตัวปุ่มกดเป็นสีดำนะฮะมือเปิดจะเป็นสีขาวมุกเดียวกันกับตัวรถนะฮะตัวนี้มาทั้ง 4 ประตูเป็นแบบ GR Sport เลย และก็ในส่วนของด้านหลังนะฮะก็จัดเต็มไม่แพ้กับด้านหน้าเลยทีเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว ลิ้นด้านล่างนะฮะจะเป็น diffuser หลังของตัว GR Sport นะฮะด้านชายด้านข้างจะเป็นสีขาวมุกเดียวกันกับตัวรถนะฮะ 2PS นะครับผมและก็ตรงกลางนะฮะจะเป็นสีดำ black gloss นะครับผมให้ความสปอร์ตด้วยสันครีบที่เป็นเอกลักษณ์ของ GR Sport แบบนี้ด้วยนะครับผม ขยับขึ้นมานะฮะจะเป็นโลโก้นะฮะเป็นโลโก้ของ GR Sport พาร์ทอะไหล่แท้มีมาให้นะครับผมตัวคิ้วนะฮะคิ้วท้ายเป็นสีขาวมุกเดียวกันกับตัวรถ สวยงามเปลี่ยนแปลงในสไตล์ GR มีมาให้นะครับ และก็โลโก้แก้วนะฮะตัวนี้ด้านหลังมีมาให้นะครับเป็นของตัว GR Sport แท้ๆเลยนะครับผม และก็ในส่วนของด้านบนสุดจะเป็นสปอยเลอร์นะฮะของตัว GR Sport ด้านบนจะเป็น black top จะเป็นสีดำนะฮะด้านล่างจะเป็นสีขาวมุกเดียวกันกับตัวรถนะครับผม แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนะฮะไฟทับทิมนะฮะใช้เป็นอะไหล่เดิมของตัวรถทั้งหมดเลยทีเดียว และก็จบหล่อๆลงไปอีกคันหนึ่งนะฮะสำหรับ Fortuner Leader 2023 นะฮะอัพเวอร์ชันหน้าเป็น Fortuner GR Sport แบบเต็มคันนะฮะพร้อมเพิ่มอุปกรณ์เสริมให้ดูสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ ท่านใดที่มีป้ายแดงนะฮะท่านใดที่ขับมานานแล้ว อยากจะได้หน้าหล่อๆแบบนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามนะฮะเปลี่ยนโฉมนะฮะที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตาม LK ของเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ